ก็สวัสดีน้องๆทุกๆคนกันเลยนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในรหัสใหม่ ไปแรงแดงกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่วันนี้พิเศษหน่อย วันนี้พี่ได้กดเข้าเกมมา แล้วก็กดเข้าไปดูในแรงนะครับ แต้มพี่ก็อยู่ไดมอนด์หนึ่งแล้วนะครับ เฮ้ย นี่เราใกล้ขึ้นแรงแดงแล้วนี่หว่า เหลืออีกไม่กี่ขั้น เราก็จะขึ้นแรงแดงแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมที่สิบสามกันเลย ในเกมที่สิบสามพี่ลงมาพี่ก็ได้อัพกระบอกหนึ่งนะครับ แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนบ้าน แล้วก็เห็นว่า เอ็ก เอ็ม แปด วางอยู่ตรงนี้ก็เลยเก็บมา เลือกที่จะใช้ เอ็ก เอ็ม แปด ที่จะยิงศัตรูนะครับ เหลือบตาไปเห็นศัตรูก็ยิงเปิดหัวไป แล้วดาว แล้วซ้ำไม่ได้ จังหวะนี้พี่ต้องลงไปชาร์จแล้วนะครับ แล้วนัวกันเลย จังหวะนี้น่าจะคนละตี้นะพี่ว่านะครับ จังหวะนี้เราต้องเข้าชาร์จละมั่ง ยิงกันมันเลยนะไอ้หนู รอพี่ด้วย แล้วจังหวะนี้ลัดช็อตไปหนึ่งช็อต ใจเย็นนะ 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 อยู่ไหนวะ นี่ไง เปิดหัวไป จังหวะนี้น็อกไปอีก จะชุบหรอ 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 น็อกไปสามแล้วครับ จังหวะนี้ เดี๋ยวเราก็จะรอ จังหวะนี้เราก็จะรอรอตัวสุดท้ายมานะครับ
Double kill.
เราจะได้เก็บหมดตี้
Triple kill.
แต่ว่าไม่เห็นตัวสุดท้ายมานะ เขาน่าจะเตลิดเปิดไปทางไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราเก็บของกันเลย ชิวๆ ซ้ำซ้ำซ้ำเฮ้ย
Quadra kill.
มีคนบนบ้านมาจังหวะนี้ยังไง อุ้ย แล้วผิดจุด แล้วสโคปไปล็อกยังไง แตกไปหมดตีเฉย แล้วมีตัวขึ้นมา วันนี้มีตัวขึ้นมาจะชาร์จพี่นะครับ พี่ได้ชาร์จเข้าไปแต่เขาไม่น็อก ยิงเขาไปอีก เขาก็ไม่ตาย อันนี้ก็ยิงเขาปิดไอวอลได้ แต่พี่ก็ยิงปืนระเบิดไปนะครับ ระเบิดไปแล้วก็ยิงเข้าไปอีก แล้วก็ตามด้วย อี เก้าศูนย์ น็อกน็อก เดี๋ยวเรารอเพื่อนเขาก่อนนะครับ อย่าเพิ่งซ้ำเขา ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆก่อนอ้าว
Unstoppable.
เพื่อนเขาไม่มา จังหวะนี้ก็สวยดีครับ เก็บของเลยทีเดียว แล้วมีตัว มีตัว โอ้ยได้ยิงหัวไม่โดน น็อก
Rampage!
ตามไปเลย แล้วมีคนอยู่ขวามือ แล้วยิงไม่โดนยิงไม่โดน แล้วผมได้ดีดมาตรงป้ายโฆษณา แล้วในโดนมีศัตรู เยอะแยะมากมายเลยไม่ต่ำกว่าสามตัวนะครับแล้วก็มีตัวใกล้ตัวหนึ่งตัวแต่ผมยิงเขาไม่โดนเขาจะฟาดผมเขาจะเอาไม้บอลฟาดผมแต่เขาฟันไม่โดนนะครับ โดนผมเก็บไปหมดที่แล้วก็มีอีกที่หนึ่งสามตัวนะครับ ผมจะไหวไหมจังหวะนี้ วันนี้ ผมดันไอวอลเข้าใกล้เลยครับ แล้วก็ชาร์จไม่โดน ยิงไม่โดนว่าไงหนูยิงตุ้งตุ้งตุ้ง เอาไปอีกเอาไปอีกตุ้ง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 ดาวไปดีหนึ่ง เฮ้ยปิดไอวอลเหรอปิดไอวอลตุ้ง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 เอาไปอีก เดี๋ยวตัวสุดท้ายว่าไง ตัวสุดท้ายว่าไงผมจะรอดหรือเขาจะล่วงผมจะรอดหรือเขาจะล่วงผมจะรอดอ้าผมรอดเขาล่วงหมดตี้ครับผม วันนี้ก็เก็บสี่คิวไปนะ แล้วก็ได้ดีดมา บนหลังคา วันนี้ผมก็ ในแมปเหลืออยู่แปดคนนะครับผมก็ได้เหลือกตามองซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ยังไม่เห็นเขานะ ยังไม่เจอว่าศัตรูจะอยู่ที่ไหนเลยแต่มีคนขี่รถบิ๊กฟุตมานะครับ จังหวะนี้ผมก็จะลงไปชาร์จเลย จะลงไปชาร์จเลยนะครับจังหวะนี้ โดดลงมาแล้วโดนเปิดผมไม่เห็นเขา ผมเปิดไปยังไม่โดนเขา ผมดันไอวอลเข้าไปคิดยังไงดี ยังไงดีเดี๋ยวตุ้ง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 อ้าวแล้วผมตายเฉย อ๋อตัวบนหลังคาผมโดนตัวบนหลังคายิงไปนะครับ แล้วเกมนี้บวกมาสี่สิบเก้า ได้สิบเอ็ดคิว damage สามพันกว่านะครับ มาต่อเกมที่สิบสี่นะครับ เกมที่สิบสี่เจอคน ยิงสวนไปหัวแตกสองเวอร์จังหวะนี้เวอร์มากครับทุกคนจังหวะนี้ผมเวอร์จังเลย มีตัว ตุ้ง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 รู้จักปูนปะทูไหมน้อง จักปูนปะทูไหมน้องรู้จักปูนปะทูไหม ขอเติมยาก่อนยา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 จะตุยจะตุยจะตุย มีคนลอยหลังผมเดี๋ยวยาผมหมดขอซื้อยาก่อน ทีนี้ผมยังไม่กดออกจากตู้ทุบเลยแล้วมาชาร์จ ผมก็ไม่รอดเลยทีนี้โอ้โห ผมก็โดนเขายิงไปตายเอกแรกเลยไปคุยกับรากมะม่วงเลยนะครับ เกมนี้ผมก็ได้บวกมา ยี่สิบแปด ได้มา สามคิวนะครับ มาดูเกมที่ สิบห้าครับ
ได้ปืนแล้ว
ลงมาที่โรงสี ได้ปืนแปดนัด ได้ปืนแปดนัดมา แล้วก็ เอ่อกระชาสูบ ก็มีตัวข้างล่างกำลังนัวกันเลย ผมก็ยิงไป ยิงไปแต่เขายังไม่น็อก เขาน็อกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีตัวซ้ายมือเขาพยายามยิงผม เลือดผมจะหมด ผมก็ได้เปิดไป จังหวะนี้ผมดักหัวบันไดแล้วก็ช้าช้าช้าตุ้งตุ้งตุ้งแล้วก็ตาย แล้วเล่นเราเล่นหัวบันไดครับ รอเพื่อนเข้ามาชุบ เราต้องหาจุดว่าเพื่อนเราเขาอยู่ไหน
Double kill.
เราอยู่นี่ แต่เพื่อนเขาอยู่ไหน เพื่อนเขาเออ เพื่อนเขาเออ แล้วยิงหัวไป แล้วโดน โดนโซเนีย มาดี เดี๋ยวตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายอยู่ไหน ตรงนี้ใช่ที่เดียวกันหรือเปล่า แต่เขายังไม่ตาย ยังไม่ตายว่าไง แล้วก็จะยิงผม แล้วมีตัวลงมาจากบนเขา ผมก็ยิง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 ไปแล้วก็ดาว แล้วจังหวะนี้ มีตัวตรงหน้าผมอีกตัวหนึ่งนะ เขาตีเดียวกันหรือเปล่าเขาจะไปชุบไหมเนี่ย แล้วเขากลับมาจะยิงผม โดนแปดนัดผมไป
Triple kill.
ล่วง อยู่กับรากม่วงเลย ก็น่ามีคนเปิดตู้ชุบ แล้วผมก็ยิง
Wipeout.
ไป แต่ว่าโมตี้เฉย น่าจะเป็นตัวสุดท้าย แล้วคนดูผมสามคน น่าจะเป็นคนสุดท้ายจริงๆ ตรงไหนวะ
กิล cooldown อยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตุยจะตุยจะตุยอย่าเพิ่งยิงพี่ ตุยพี่กำลังพากเลย อย่าเพิ่งยิงดิพี่
กิล cooldown อยู่
เปิดโดนมา ว่าไงจังหวะนี้ น็อก
และทำลายเลย
อยู่กับลากม่วงใส่น้อง
Killing spree.
เอาใครโยนระเบิดมา ใครจะโยนระเบิดมาเนี่ย จะโดนผมปะเนี่ย เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยปิดไอ้บอลไปก่อน ออกมาจังหวะนี้ผมต้องชาร์จ กระโดด ตุ้ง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  ไม่ตาย ยิงไม่เข้าเลย พอยิงตุ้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 ง ไม่โดน ไม่รู้เขาอยู่ไหน ผมยิงมั่วไปหมดแล้วจังหวะนี้มันกระตุกมากเลย ตุกมากเลย ผมยิงเขาไม่โดน ยิงเขาไม่เข้าเลย เขาใส่เกราะสี่ ผมมีเกราะสาม เขาใส่เกราะสี่ เขายิงเราเจ็บ แต่เรายิงเขาไม่เจ็บเลยนะ กระโดดตุ้ง อ่า แล้วผมตาย เกมนี้ผมก็บวกมา ยี่สิบห้า แต้ม แล้วก็ได้แปดคิว damage สองพันห้าร้อย นะครับ เอาละครับผมเรามาต่อกันในเกมที่ สิบหก นะครับ เกมที่ สิบหก ลงมาคนเต็มพีคเลยนะครับ
ได้ปืนแล้ว
แล้วก็ได้ปืน แล้วมีคนยิงกันข้างหน้า ยิงเข้าไปไม่ได้น็อก เขายิงเขาไม่สนผมผมก็ยิงไปก็น็อก แล้วผมโดนลัดไหมเนี่ยผมโดนลัดไป แล้วผมโดนเขายิงน่าจะคนละตี้แล้วน้องผมสวนคืนหมดตี้ มาชุบหน่อยน้องน้องมาชุบมาชุบมาชุบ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 ก่อนชุบก่อน
ขอบคุณนะ
ขอบคุณมากน้อง แล้วมีคนยิงกันอีก เขายิงน้องผมผมยิงเขาไป แต่เขายังไม่น็อกผมตาม ตามเขาจะยิงผม ปาดมาผมปาดหัวเก็บหมดตี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายด้วยเขาดูด้วยสี่คน เปิดหัวไป น็อกหนึ่ง
Triple kill.
มีตัวอยู่ไกลไกล อยู่ไกลผมมองไม่เห็นเลยแต่ว่าสโคปโดน เดี๋ยวผมเปิด เปิด เปิด เปิดหมดตี้ เลยแล้วมีตัวขวามือน่าจะคนละตี้กัน จังหวะนี้ผมไม่รอช้าผมวิ่งไป ผมวิ่งไปน้องผมบอกว่าอยู่ขวามือ ก็ยิงยิงยิงไปไม่น็อกไม่น็อกแล้วตามไปด้วยปืนไฟ น็อก เขาน่าจะไม่มีเพื่อนนะ เพื่อนเขาน่าจะอยู่ไกลๆแล้วซ้ำเลยเก็บของ แล้วผมวิ่งมาอยู่ดีได้ยินเสียงคนอยู่บนบ้านซ้ายมือ วันนี้ มีไอวอล ผมว่าเขาน่าจะเพิ่งยิงกันเสร็จผมขึ้นชาร์จ ขึ้นชาร์จวิ่งหาวิ่งหาวิ่งหาแล้วก็จุกไป ผมจุกกลับ รอ เข้าไป ฟันหัวแตกหมดตีเฉยเก็บของเก็บของน้อง จากที่ผมวิ่งเล่นในแมปอยู่ดีๆคนเหลือห้าคนแล้วมีคนข้างหน้าผมเปิดไปแล้วก็หมดตีอีก เอ๊ะจังหวะนี้มีคนลง airdrop เนาะ จังหวะนี้ต้องซ้ำจังหวะนี้ต้องซ้ำจังหวะนี้ต้องซ้ำซ้ำซ้ำ ซ้ำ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 เอ้ยไม่โดนอ้าวตายเองสิ ยิงไม่น็อก ปืนไฟตามไป ปืนไฟตามไป ตามด้วย เอ็ม โฟร์ ตามด้วย เอ็ม โฟร์ เอ วัน ตามด้วย เอ็ม โฟร์ เอ วัน แตก โดนไปยี่สิบห้าเองแตกแล้วเหรอ แล้วจังหวะนี้เหลือตัวสุดท้ายเหลือที่สุดท้ายหนึ่งสองหรือเปล่าอ๋อหอ ผมโดนเขายิงไป แล้วเกมนี้ผมได้มา รีดผมบวกห้าสิบ โอเคมาต่อกันเกมที่สิบเจ็ดครับผมขับรถมาแล้วก็ชนคนสองคน จังหวะนี้ผมโคตรงงเลยนะ รอดูนะครับจังหวะนี้ผมยิงเขายังไงก็ไม่ตาย skin นี้มันคือ skin อะไรนะครับผมไม่เข้าใจผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยผมเพิ่งเจอ ผมยิงเขา damage น่าจะสี่ร้อยห้าร้อยได้สองตัวเนี่ย ผมคิดว่าเขาน่าจะตายให้ผมแล้วนะแต่ผมยิงน็อกไปตัวหนึ่ง แล้วก็ ยิงอีกตัวหนึ่ง แต่เขาชุบกันเร็วมากมันเขาชุบตัวเองหรือว่าเขาชุบกันแต่ว่ามันเร็วมากจนผมนั้นต้อง ยอมสยบให้เขานะครับ แล้วหลังจากจบเกมนี้ผมก็ได้ขึ้นไดมอนด์สอง บวกสามสิบสี่ มาต่อกันในเกมที่สิบแปดนะครับเกมที่สิบแปดผมก็ได้ลง หอนาฬิกานะครับ แล้วก็มีคนลงประมาณ ห้าหกตีได้นะครับผมได้ปืน ยู เอ็ม พี มา จังหวะนี้ผมต้องขึ้นบ้านยึดบ้านไว้ก่อน แล้วมีคน มีคนข้างล่าง มีคนทั้งบ้านข้างล่างนะครับ ยิงไปไม่น็อกยิงไปไม่น็อกยิงไปไม่น็อกเจ็บทุกตัวเจ็บทุกตัว จังหวะนี้รัดมาหนึ่งตัว แล้วเขายิงกันนัวมากนะข้างล่างนะผมไม่กล้าลงไปเลย กลัวจะตุย เดี๋ยวเราเล่นใจเย็นๆก่อนนะครับ เปิดไปจะน็อกไหมจะน็อกไหมน็อกหนึ่งหนึ่ง ว่าไง เข้าเลยน้องเข้าเลยจังหวะนี้ผมได้บอกให้น้องเข้าไปนะครับ แล้วมีอีกตัวใกล้ตัวผมผมเปิดไปโดนหัวเม็ดนึง ซ้ำซ้ำซ้ำแตก
Double kill.
แล้วผมจะลงไปช่วยน้องผมเฮ้ยมีตัวข้างล่าง ไม่น็อก ไม่น็อกไม่น็อกเหลืออีกเม็ดนึงครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมขึ้นชาร์จตามตูดเลยกระโดดมาปาดหัว น็อกหนึ่งแล้วมีคนลงวิ่งลงมาผมยิงเข้าไป น็อกอีก
Triple kill.
มันมีกี่ตี้กันแน่ครับ แล้วหลังจากที่คนหอนาฬิกาหมดผมได้วิ่งมาเมืองโพชินกแล้วก็มีตัว
Quadra kill.
ก็ได้ยิงไปน็อกดาวน์ แล้วก็มีตี้เขาอีกนะครับ น่าจะอยู่แถวตู้ชุบแล้วผมวิ่งไป ผมวิ่งไป ผมไปเจอเขาสองคนกระโดดชาร์จเขาไม่น็อกตั้ง ice wall โดดชาร์จอีกตั้ง ice wall ชาร์จก็ยังไม่น็อกอีกกระโดดมาน็อกหนึ่งแล้วผมก็ตั้ง ice wall แต่ไม่รู้เขา ยิงผมได้ยังไงผมก็ไม่รู้นะ ผมน็อกเฉย จังหวะนี้ผมก็โดนเขาซ้ำไป แล้วก็บอกให้น้องชุบขึ้นมาอีกที ผมกลับมาแก้แค้น เพราะว่าผมโดนเขายิงผมแค้นมาก วันนี้ผมลงไปผมคิดว่าเขาต้องผมต้องเก็บเขาให้ได้ แล้วก็ผมได้ปืนชาร์จมาหนึ่งกระบอกคือ ยู เอ็ม พี ได้โอกาสผมพอดี มาเจอเน็ตเขาปิงตัวหนึ่งแล้วผมก็ยิงเขาดาว แล้วก็เหลืออีกตัวหนึ่งก็ชิวๆเลยจังหวะนี้ผมก็ยิงเก็บน็อกไปหมดที่เลยนะครับ วันนี้โดดมา ลุกเข้าบ้านชาร์จไม่น็อก ลุกกลับไปยิงอีกไม่โดน ยิงอีกสวนคืนโดนโซเนียหมดตี้เฉยแต่ว่าผมดาวเฉย แล้วต่อมาเราต้องวิ่งเข้าวงแล้วนะครับหลังจากที่น้องเขาชุบมาเราต้องวิ่งเข้าวงแล้วเพราะว่าวงบีบนะครับ แล้วก็มีตัวดักวงผมด้วยผมไม่รู้จะทำยังไงดีผมก็ทั้งวิ่งทั้งตั้งไอวอล ผมไม่เสียดายไอวอลเลยนะครับจังหวะนี้ผมก็ได้ตั้งไอวอลเข้ามาตั้งไอวอลเข้ามาแล้วก็เติมยาหลังจากที่ผมวิ่งเข้าวงมาผมก็ได้เจอคนที่โรงงานตัวหนึ่งครับผมก็ได้ยิงเข้าไป เข้าไปแล้วเขาก็แตก น็อกดาวน์ไปนะครับแล้วผมก็ยิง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 แต่โดนรถรถก็ระเบิด แล้วผมก็พยายามจะซ้ำพยายามจะซ้ำแต่ซ้ำยังไงก็ไม่โดนนะครับก็โดนรถระเบิดไปเขาก็แตกให้ผมนะครับ
Killing spree.
แล้วเหลือตัวสุดท้าย ตัวผมนะคิดว่ามันจะอยู่ข้างบนโรงงานหรือเปล่าวิ่งยังไงก็หาไม่เจอ จนน้องผมได้ดีดขึ้นไปบนโรงงาน ก็ได้เจอเขาจริงๆนะครับเกมนี้เราก็ได้เก็บบูย่ามานะครับ เกมนี้เราก็บวกมาถึงสี่สิบเจ็ดแต้มนะครับโอ้โหเกือบขึ้นไดมอนด์สามเลยทีเดียว
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
โอเคครับเรามาต่อกันในเกมที่สิบเก้ากันเลยนะครับ ในเกมที่สิบเก้านี้ผมก็ลงมาที่เมืองหนึ่งนะครับในบราซิเลียนะครับ แล้วเกมนี้ก็ได้ยูซี่มา แล้วยิงระยะไกลไม่ได้หาปืนไกล ได้ เอ เค มา ผมก็กลับมาผมก็ยิงเขาเขาจะข้ามสะพานไปแล้วก็น็อกนะครับ แล้วก็ซ้ำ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 แล้วก็แตกนะครับ แล้วก็มีตัวใกล้บ้านเราด้วยแล้วก็จุกหาปืนชาร์จไปก่อนนะครับ จุกหาปืนชาร์จแล้วก็มีคนมาชาร์จน้องผมน้องผมน็อกผมก็ยิงเข้าไปเขาก็น็อกเหมือนกันแล้วผมก็ชุบน้องผมแล้วก็ได้ดักตรงบันไดด้วยนะครับ แล้วหลังจากที่ผมซ้ำเขาเสร็จแล้วรู้สึกว่าจะมีคนยิงกันอยู่ข้างบนแถวตู้ชุบนะครับ
Double kill.
เดี๋ยวผมจะฟาร์มข้างล่างเสร็จเดี๋ยวผมก็จะไปนะครับ นี่แน่นี่แน่ มาไงจะกลับมาเอาคืนหน่อยน้อง โดนพี่ยิงไปตี
Triple kill.
โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาตัวข้างบนกันเลยดีกว่านะครับตัวข้างบนน้องผมน่าจะไม่ไหวนะ ผมยิงโคบให้น้องผม ยิงไปยิงไปน็อกหนึ่งน้อง ชัดเลยชัดเลยจังหวะนี้ชัดเลย น็อกสองแล้ว ตรงพี่แล้วน็อกหนึ่งตรงนั้นน็อกสองไปแล้ว
ไปที่คลังแสง
ได้ไหมเนี่ย เอาจังหวะนี้ยูซี่ยูซี่หรอยูซี่หรอ ยูซี่หรอยูซี่หรอมาดิ แล้วมาจังหวะนี้มีคนเก็บ airdrop ว่าไง
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ผมชาร์จเลย แล้วผมเป็นตัวไกลผมไปยิงตุ้งตุ้งตุ้งแต่ผมไม่เห็นตัวใกล้แล้วก็ตัวที่โคบเขาอยู่ แล้วก็ตัวเก็บ airdrop มันมีถึงสามตัว ผมจะไหวได้ไงแล้วน้องผมเข้าไป แล้ว ตั้ง ice wall แล้วก็จุกกลับมาจุกกลับไปจุกกลับมา แต่ มันก็ไม่รอดเงื้อมือของเขานะครับเขาก็ หลายตัวนะถ้ารอดไปก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ แล้วก็เกมนี้เราก็ได้ขึ้น Diamond สามมาแล้วนะครับ โอ้โหเราใกล้จะขึ้น rank แดงกันนะครับ โอเคครับผมคลิปนี้เป็นยังไงบ้างครับเดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปกันเลยนะครับรับรองว่าคลิปต่อไปน่าจะขึ้นแรงแดงกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ